ครับ
อ่าเริ่มพี่ก่อนเลยอ่ะก็ได้ครับ
ก็ ยินดีกับทั้งสองคนด้วยครับ ที่วันนี้มารับรางวัลนะครับ ผมก็ ผมอายุเยอะแล้วครับ วันนี้ผมอาจจะมามอบมาอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
นะ
เออ
อืม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใช่เอ้ยไม่ก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นครับ
รุ่นใหญ่
ครับผม
พี่ไบร์ทของเรารางวัลอะไรครับ
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับรู้สึก เอ่อ เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ได้รางวัลในปีนี้นะครับก็ จริงๆก็อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานผมในปีนี้แล้วก็ เอ่อ จี เอ็ม ที วี ด้วยครับที่ support มาโดยตลอดนะครับที่
อืม ถูก
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้มางานเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้เจอ <laughs> เจอพี่ๆแบบมากับพี่ๆด้วยก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่ให้เกียรติพวกเราทั้งสามคนมาร่วมงาน
เออ ลุก
อย่างไบร์ทเองวันนี้ก็เพิ่งแบบไปรับ
ครับ
เพิ่งรับปริญญามาเลย
ปริญญามาก็ต้องบึ่งมานี่เลย
เป็นวันดีๆครับวันนี้เป็นวันดีๆมากๆเลยเมื่อเช้าก็ได้เจอแฟนๆได้เอ่อไปแบบ graduation รับปริญญาอะไรเงี้ยตอนเย็นก็ได้รางวัลที่เหมือนเป็นแบบเป็นกำลังใจในการทำงานเราต่อด้วยอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะจดจำไปอีกนาน
ครับอืม
เมื่อเช้าพี่ออฟก็ไปแสดงความยินดีเนาะ
พี่พี่ออฟก็ไปยินดีด้วย
ใช่ครับเมื่อเช้าก็เป็น เอฟ ไฟว์ ครับผมเป็น ห้า คนครับ
เป็นกอย่า
ไม่น่าพูดเลยกู <laughs> ก็ไปแสดงความยินดีกับน้องครับ แล้วก็รู้จักน้องมานานแล้วครับ ก็อยากอยากไปให้กำลังใจเยอะๆครับ เพราะว่าบางทีเขาทำงานหนักหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็ คือผมว่าทุกอย่างที่เขาได้มันมันน่าจะเยอะมากพอแล้วแต่กำลังใจผมว่าก็สำคัญเหมือนกันในการทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเราบูมให้น้องไหมคะ
เออไม่ไหวครับค่อนข้างปวดหลังแล้วครับ ช่วงนี้ครับ
เออหรือมีของขวัญอะไรชิ้นพิเศษมอบให้กับน้องไบร์ทไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีครับ
อ๋อไม่
ครับของขวัญเดี๋ยว
มีคุยคุยกันไว้แล้ว
ใกล้ๆปีใหม่ครับ เดี๋ยวจะให้เขาอย่างงาม ใช่ครับให้อย่าง
อ๋อ
ไบร์ทขอเองใช่ไหมว่า
งาม
ไบร์ทขอเอง
เอออยากได้อะไร
ให้รวบแบบรวบเลยแบบปีใหม่คริสต์มาสวันเกิด
รวบตึง
ใช่ครับ
รับปริญญา
อืมให้รวดเดียวครับ
โอ้
รวดเดียวเลยครับ
เจ็ดหลักเลยไหมคะ
ถูกใจแน่นอน
เจ็ดหลักไปเลย
เป็นหลักไหมพี่ออฟหรือแปดไปเลย
แค่ไม่ถึงครับ ประมาณห้าก็พอแล้วครับ
อ่าคุณค่าอยู่ที่ใจครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นของที่ request เองเลยไหมคะไบร์ท
นี่ครับเอง
อ่าเดี๋ยว
อ่าผมจัดให้เองมากกว่าครับผมจัดให้เอง
เออ คือไปสืบมาแล้วว่ารู้ว่าไบร์ทต้องชอบพิเศษอันนี้
ชอบอันนี้ ชอบแน่ๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นของใช้ของส่วนตัวของอะไรยัง
โอ้
เป็นของใช้ครับ
ไง
เป็นของใช้แต่ว่า ต้องต้องใช้ในที่ลับๆครับ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องใช้ในห้องใช้ในห้อง
เมื่อกี้มือทำอะไรคะมือมือมือ
เออแบบเป็นหมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยผ้าห่มผ้าห่ม
อ๋
เอ
เพราะว่าการ
อ
อ
พักผ่อนมันสำคัญครับอืม
เออ
ดูมีความหมายดูมีอะไรนะ
รู้แล้ว
ใช่ครับ
เออ พี่ตูไหมยินดีกับ ยังไงบ้างครับวันนี้
ยินดีกับพี่ไบร์ทด้วยค่ะ
อ๋
โอ้โหจริงใจ
อ
เพราะเมื่อเช้าไม่ได้ไปเนาะ
กันมาก
เออ
แต่ว่าก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เรามาเจอกันอยู่แล้ว ก็เลยยินดีด้วยทั้งรางวัลแล้วก็รับปริญญา
แล้วก็ยินดีด้วยกับรางวัล
เออ
ค่ะ
พี่ไบร์ทเรา
ครับ
สำเร็จอีกหนึ่งก้าวเนาะกับการรับปริญญามันรู้สึกภูมิใจหรือว่าอะไรขนาดไหนครับทั้งตัวเองและครอบครัว
เออ จริงๆจากใจเลยตอนแรกอะผมแบบ มันจบนานแล้วนะผมจบตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสามนะครับแล้วก็เออตอนนั้นอะตอนนั้นเราก็ภูมิใจกับตัวเองโล่งใจไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พอเราได้เจอ
อืม
ได้ใส่ชุดครุยจริงๆได้เจอแฟนๆหรือว่าได้เห็นแบบรอยยิ้มเห็นแววตาของแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอีกก้าวอีกวันหนึ่งที่มันสำคัญมากๆในชีวิต
น้ำตาซึมเลยไหมคะพี่ไบร์ทแบบพอเห็นภาพทุกคนมาร่วมยินดีกับเราเยอะขนาดนั้น
อืมน้ำตาซึม อืมเยอะมาก
ไม่รู้ครับใส่แว่นดำอยู่ไม่อยากให้ใครเห็น
เฮ้ย
อ๋อ
เราเอาของกลับบ้านกี่รถบรรทุกคะ
ผมไม่แน่ใจเลยครับวันนี้เอ่อมีมีคนจัดการให้ครับแต่ว่าแต่ว่าเห็นแฟนๆแบบเตรียมของขวัญมาให้เยอะมากเลยครับดีใจครับ
อืมนอกจากนั้นวินก็ไปร่วมด้วยยินดี
โอ้ยมาเยอะเลยครับก็อย่างที่พี่ออฟบอกครับเรามีวินมีนิวนานี้ด้วยแกง
เออ
เอฟโฟ
อืม
มีพี่ออฟ เอฟ ไฟว์
ครับ
ครับผมแล้วก็มี
ไม่ ไป
ครับ
อ่าพี่จอร์จด้วยมีพี่จอร์จไปหา
ใช่ใช่
พี่จอน
อะไรครับเพราะว่าจริงๆผมผมเอ่อไม่ได้ไม่ได้ชวนคนเยอะมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอดีมีเวลาน้อยอยากจะให้เวลากับครอบครัวแล้วก็แฟนๆแต่ก็ดีใจที่แบบพี่ๆสละเวลามา
เราจะไปฉลองกับครอบครัวไหมคะหมายถึงว่าทานคงทานข้าวอะไรอย่างเงี้
มีไหมครับพี่ไบร์ท
เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงวันเกิดเลยครับช่วงนั้นก็ล็อกคิวไว้สำหรับอยู่กับที่บ้านหลายวันเหมือนกัน
ย
อืม
ใช่
ปีใหม่เรามี plan ไปไหนกันบ้างเอ่ยปีนี้ที่สองคน
ปีนี้เหรอครับผมยังไม่มีเลยอ่ะผมว่าจะไปหลังปีใหม่ครับเพราะว่าคนเยอะไม่ค่อยชอบเจอคนเยอะครับอาจจะไปแบบเอ่อวันที่สองวันที่สามอะไรเงี้ยครับรอคนอื่นเขากลับมาก่อนอืม
เดี๋ยวช่วย
ตัวลูกมีไหมครับปีนี้ปีปีใหม่แพลนของเรา
เออไม่มีเหมือนกันค่ะอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
<laughs> ประมาณนี้เพราะว่าไม่ชอบไปแบบเจอคน
ใช้เวลากับครอบครัวเนาะ
คนเยอะ
เยอะเหมือนกันช่วงปีใหม่
อืม
พี่ไบร์ทก็รอวันเกิดทีเดียว
ไว้ก็รอวันเกิด
ใช่ครับแต่เช่นกันครับช่วงวันเกิดเนี่ยอาจจะกินข้าวอะไรบ่อยแต่ว่าช่วงปีใหม่ปกติทุกปีผมจะแบบเอ่อสิงอยู่บ้านเงียบๆแบบว่าเหมือนอยู่กับตัวเองในช่วงปีใหม่ใช่ครับ
พักผ่อน
อื
แม่ขออนุญาตถามอย่างวันเกิดอันนี้มีโปรเจกต์พิเศษสำหรับแฟนคลับไหมคะ
ม โปรเจกต์อะไรพิเศษ
อ๋อจริงๆจริงๆมีแฟนๆทำโปรเจกต์ให้แล้วครับเป็นแบบเหมือนเป็นงานแสดงภาพมีร่วมประมูลภาพสำหรับเอ่อนำเงินไปทำบุญบริจาคในโครงการที่ผมสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในวันเกิดจริงๆถ้าจะมีอะไรพิเศษก็คงจะเป็น เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ครับคือจริงๆอะผมผมจะปกติผมจะไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยใน ไอ จี ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ทุกๆปีผมจะมาไลฟ์เพื่อคุยกับแฟนๆปีละหนึ่งชั่วโมงเลยครับก็ถ้าเกิดใครว่างๆก็เรียนเชิญที่ ไอ จี อ่ะพี่ไบร์ท วี ซี เดี๋ยวจะขึ้นด้านล่าง
โอ้โห
อ๋อ
ไลฟ์ด้วยได้ปะวะ
ความความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณไหนพี่ไว้นานๆมาไลฟ์ทีนึงครับ
เออเออไม่ไม่ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเรียบง่ายครับก็นั่งคุยกันใครอยากคุยอะไรก็คุยผมว่าจะร้องเพลงให้ฟัง
ครับ ร้องเพลงอ่า
มีอะไรก็ลองถามกันมา
แม่อายุเท่าไหร่ล่ะคะสำหรับปีนี้
อยากอยาก ปีนี้ยี่สิบห้าครับ
นี่จะมาโอ้เบญจเพส
โอ้เบญจเพ ส
ครับ
เข้าเบญจเพสครับยังเรายังหวั่นๆหรืออะไรไหมหลายคนแบบเชื่อ
ครับ อ๋อไม่ครับผมผมว่าผมมีเรื่องทุกปีอยู่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวปีหน้า
อืม
มีเรื่อง
มัน ผมไม่คาดหวังว่ามันจะต้องราบรื่นตลอดปีแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมก็อยากจะมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อืม
แสดงว่าเราก็มีสติในการ
ใช้ชีวิต
พยายามอยู่ครับ
ใช้ชีวิต
อืม
เดี๋ยว
มีครับมีน้องผมมีแน่นอน
มีมี
มีครับมีครับมี
ครับ
มีแล้ว
น้องผมมีแน่นอน
ครับพูดเล่นครับพูดเล่นครับโจครับ
อ่า
เออ
เนาะ
อ่ะ
คืนนี้ใช่ไหมครับ ten year ticket นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนก็เป็นเรื่องราวของวัยเด็กครับใน
ของพี่ออฟตูเป็นเดีย
อี พี แรกก็อยากให้ทุกคนแบบคอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับ
ก็ on air ทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสค่ะสองทุ่มครึ่งนะคะ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะ ดูย้อนหลัง <laughs> อ๋อโอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน
ดูย้อนหลังได้ด้วย ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
ก่อน
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมงานนี้ผมตั้งใจมากๆอ๋อไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ขอบคุณมากที่พูด
อ๋อขอโทษครับผม
อ่ะนิดนิดนึงเขาสับพูดแล้ว
อ่ะครับ
ให้พี่ไบร์ทพูดนิด
มีมีของ
อ๋อ
นึงเออ
พี่ไบร์ทของผลงานพี่ไบร์ท
ฝากนะ
อ๋อครับก็
อ๋อของไบร์ทโอเค
ถ้าเร็วๆนี้เลยครับก็เดี๋ยวยี่สิบสี่
เออไม่น่าปีกัน
ธันวานี้มีคอนเสิร์ต Side by Side ครับสำหรับใครที่อ่าว่างๆหรือว่าอะไรก็จริงๆเรามี live stream ขายด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนมกรามีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนแน่นอนแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวรอติดตาม
อ่า
โอเคขอบคุณสามท่านครับออฟตูไบร์ท
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
ออฟ
ขอบคุณครับ
คะ
ออฟ
อินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
ช็อตอีกแล้ว
ช็อต feel ป่ะ
ครับ